I can't wait no more.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับน้องเจ้าขาอีกแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไปนะคะ ซึ่ง วันนี้นะคะน้องเจ้าขาเนี่ยจะพาเพื่อนๆมาทานก๋วยเตี๋ยวเรือ ซึ่งเป็นของขึ้นชื่อนะคะของอยุธยานะคะ เดี๋ยว น้องเจ้าขานะคะก็ขอแนะนำนะคะร้านนี้นะ เพราะว่ามีมุมถ่ายรูปเยอะมากๆบรรยากาศดีและก็วิวสวยมากๆค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปชมบรรยากาศกันเลยนะคะ
Come on, baby, let's ride. It's the simple things in life. You forget they'll pass you by. It's the simple things in life. Oh, it's the simple things. Oh, the simple things.
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ก็มาเจอกับน้องเจ้าขาอีกแล้วค่ะกับเที่ยวป่ะเจ้าขาพาไป ตอนนี้เราอยู่กันที่อยุธยา ซึ่งเดี๋ยวน้องเจ้าขานะคะ จะพาเพื่อนๆไปกินก๋วยเตี๋ยวเรือห้อยขากัน งั้นเดี๋ยวไปดูกันนะ
ชิปกับเดลในสองพี่น้องขายของในคลองในก็มีแต่เธอที่ดีเพิ่งเด็ดสดๆน่ากินไปหมด ชิปกับเดลในสองพี่น้อง
ก่อนอื่นนะคะ เรามาเริ่มกันที่ยำกันก่อนเลยนะ อันนี้เป็นยำทะเลนะคะ เขาให้เยอะมากเลยนะ มีทั้งหอย มีทั้งกุ้ง แถมมีปลาหมึกอีกนะเนี่ย ยอด ตัวเองเดี๋ยวเรามาเริ่มกับหมูสเต๊กกันดีกว่าค่ะ โอ้น้ำจิ้มเยอะมาก อือหือ ต้องกินกับอาจารย์ หมูสเต๊กอร่อย ต่อไปเรามาลุยปากหม้อขอชิมน้ำซุปก่อนนะคะ น้ำซุปเขาเข้มข้นนะคะ เดี๋ยวเรามาลุยกันที่ตัวปากหม้อนะ ขอตัดนิดนึงนะจ๊ะ นี่คำใหญ่ๆไปเลยค่ะ เป่าก่อนเดี๋ยวร้อน เพื่อนๆกินไหม เราจะขาของกินกัน ตัวไส้เขานุ่ม เต็มคำมากเลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวขอตามด้วยหมูหน่อยนะ อร่อยมากเลยค่ะ มา เดี๋ยวเรามาชิมตัวของน้ำซุปก๋วยเตี๋ยวเรือก่อนนะคะ น้ำเขาเข้มข้นเลยทีเดียวนะคะ เดี๋ยวต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราขอมากินส่วนของหมูเขาก่อนนะ หมูนุ่ม ต้องลุยไข่แล้วมั้งเนี่ย มาลุยไข่ นั้นเรามาเริ่มกันกับไข่เลยนะ โอ้โห จะไหวไหมเนี่ย น้องเจ้าขามีแก้มน้องเจ้าขาโอเค คือน้ำซุป อร่อย น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอจบคลิปนี้ก่อนนะ ส่วนเพื่อนคนไหนเนี่ยที่อยากมากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขานะคะ เดี๋ยวน้องเจ้าขาจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปนะสำหรับน้องเจ้าขานะคะ ก็คือการที่เรามากินแบบเนี้ยมันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกของน้องเจ้าขาในการที่เรามากินก๋วยเตี๋ยวห้อยขาใช่ไหมถ้าถามสำหรับน้องเจ้าขารู้สึกว่าแบบนี้มันจะสบายกว่านะคือมันแบบมันได้แกว่งเท้าได้อะไรเงี้ยคือปกติเราจะนั่งเป็นเก้าอี้นั่งเป็นอะไรอย่างงี้เนาะอย่างนี้ก็เราจะได้แบบ เขาเรียกอะไรได้ชมวิวของธรรมชาติมากขึ้น รู้สึกสบายขึ้นนะ ก็น้องเจ้าขานะคะ ก็ขอกินก๋วยเตี๋ยวก่อนนะคะ นั้นน้องเจ้าขาไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลองในก็มีแต่เธอดีๆเพิ่งเด็ดสดๆน่ากินไปหมด ชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลองในก็มีแต่เธอดีๆเพิ่งเด็ดสดๆน่ากินไปหมด ชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลองในคลองนั้นมีแต่เธอดีๆเพิ่งเด็ดสดๆชิปกับเดลนี่สองพี่น้องขายของในคลองในคลองนั้นมีแต่